ภาพแถวอันนี้สีอะไรลงก่อนนะลูก
อ่าใช่ตรงหน้าโรงเรียน
สีม่วง นี่ สีม่วงกำลังลงก่อนนะคะ อ้าว ไปตั้งแถวข้างนอกเหรอลูก อ๋อ <laughs> ต้องถามต้องถาม เผอิญถาม ถามพี่ๆมสามเขานะคะ ขอใช้แคปชั่นว่า
ให้
สัปดาห์กีฬาสี ลุมพีเลิศเลิศ
แถวละสี่ อ่าหน้ากระดานสี่คนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูจ๋า
กรรมการกลาง
<laughs> เพื่อความสุขเพื่อความสุข
เดินเดินมาตั้งแต่หน้าประตูเลยค่ะ
กรรมการกลางห้าม
เอ้ยแซว
มาหน้าประตูตรงนี้เลยค่ะ
เอียงห้ามเอียงนะคะ
ไม่เอียงไม่เอียง <laughs> แต่แต่ตอนนี้เดินเอียง
เดี๋ยวตั้งพร้อมตั้งเซต
คาดหลังมาเรียบร้อย
เหมือนวันจริงนะคะ
กรรมการกลางไม่อันนี้ค่ะชมพูม่วงแดง นี่ ไปแล้ว อันนั้นพวกกลุ่มสี ติดตามได้นะคะ เด็กเขาขอใช้คำว่า สัปดาห์กีฬาสีลุมพีเกมเลิศเลิศ <laughs> มีเลิศเลิศด้วย <laughs> เออก็ได้ ไม่ให้เหมือนใครให้มีเลิศเลิศอีก